บอกไปโรงงาน
อาโม่
ได้ครับ
เปิดเผยได้แล้ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์อาโมตอนนี้ผมขออนุญาตข้าราชการตัวน้อยๆเก็บตังค์มาทั้งชีวิตเพื่อที่จะมาซื้อหมวก helmet ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของพลเรือนต้อนรับข้าราชการไทย ผมขออนุญาตนะครับ ตอนนี้ความเร็วที่เราคุยกันนอกเรื่องมาอยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถึง 160 เผลอๆจะไป 200 ผมเขียนว่า 57 กับ 58 ปลอดภัย 59 60 อันตราย ผมขออนุญาตบันทึกข้อมูลก่อนนะครับ ปกติพี่ใส่โม่งอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับ ใส่หมวกใบนี้ให้ผมดูก่อน ผมขอแค่2 นาที ผมขออยู่3 ข้อ ผมขอเวลา ผมขอความรู้สึก และผมขอวิทยาศาสตร์ ผมไม่สนใจครับสิ่งที่พี่กำลังรับใช้ประเทศ ผมไม่รู้แต่ว่าผมกำลังรับใช้พี่ ผมอยากให้พี่ปลอดภัย ผมไม่พูดหน่วยงานใดทั้งสิ้นแต่ผมขออนุญาตแต่เป็นเกียรติยศมากๆครับ ใส่หม้อให้ผมดูหน่อยใส่หม้อให้ผมดูหน่อยผมขออนุญาต ผมขออนุญาตนะครับ งานนี้ผมขออนุญาตบางคนหรือว่าหน่วยงานไหนที่ไม่รู้ ก็พยายามกระจายข่าวนะครับ หมวกกันน็อกควรที่จะใส่ตรงไซส์ยืนยันนะครับ ผมขออนุญาต ใส่หมวกใบนี้ตามนิสัยพี่ก่อนนะครับ ตามนิสัยพี่ก่อน ใส่ครับ ดูนะครับ ดูแต่ท่าใส่นะครับขออนุญาตนะฮะเงยคอขึ้นนะพี่เงยคอขึ้น เงยคอค้างไว้ ปัง ก้มหัวลงมาก้มหัวลงมาหันหน้าให้สุดหันหน้าให้สุดครับ สุดเลยพี่ พี่ใจใช่ไหมเลื่อนนะหันกลับไปครับพี่ นี่คือการลดล้มตรงนี้นะครับพี่แผลนี้นะฮะถอดเสยครับ ปกติใส่โม่ไหมครับ ใส่นะครับผมขออนุญาต ขออนุญาตถ้าเกิดผมทำอะไรร่วมกันตะโกนเสียงดังนะครับผมขออนุญาตนะครับผมไม่ได้ก้าวร้าว โอเค โอเค ฉีกสาย2เส้นครับแล้วใส่เครื่องวิสาด้านหลัง ขออนุญาตนะครับไม่เข้านะครับ1คือท่าจับ2คือท่าใส่ ผมขออนุญาตนะครับ งานนี้ผมขอร้องให้เปลี่ยนท่าใส่ให้ผมหน่อย เดี๋ยวมันไม่เข้า เดี๋ยวจะไปโดนแอร์มันจริงๆ เวลาใส่ผมอยากแนะผู้ชายยกกระจกก่อน เพื่อเวลาใส่แล้วจะได้ไม่หายใจแล้วชิวหน้าทำให้เกิดฝ้า จับแบบนี้ครับ ฉีกสายแบบนี้แล้วใส่จากเครื่องศีรษะด้านหลัง แล้วใส่ double ring ให้ผมดูหน่อยนะครับ เข้า2ออก1ขออนุญาตนะครับ ที่ผมบันทึกข้อมูลครั้งนี้หมวกเป็นหมื่นเลยนะครับ ถ้าใส่ผิดไซส์ไปเรื่องใหญ่ผมขออนุญาตผมจริงจังนะครับ หมวกราคาตัวนี้ราคาเต็มๆพวกนี้อยู่เกือบ 20,000 นะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่บอกว่าผมขายราคาเท่าไหร่ ผมขออนุญาตยืนยันนะฮะหมวกใบนี้อยู่ใน MotoGP จริงๆครับพี่ขออนุญาต เข้า2ออก1 หมวกใบนี้มี emergency นะครับถ้าเวลาเกิดอุบัติเหตุสามารถดึงสาย2เส้นแล้วเปลือกหมวกก็จะเด้งออกไปนะครับผมขออนุญาตนี่คือระบบของ MotoGP จริงเป็นตัวท็อปที่สุดของ HJC เทียบเท่ากับโชเอะอาราอิและเทียบเท่ากับ AGV ตัวท็อปๆเลยนะครับผมขออนุญาตยืนยันวันนี้อีกครั้งผมเลยจำเป็นต้องไลฟ์สดผมขออนุญาตเพราะว่ารุ่นพี่ผมยังเข้าใจเรื่องไซส์ผิดไปนิดนึงผมขออนุญาตอาจฉีกสาย2เส้นครับ ดึงลงมาครับ จับกาวลงมาได้เลยครับ ขออนุญาตนะครับใจเย็นนะครับตอนนี้ผมขออนุญาตใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วผมขออนุญาตดูนาฬิกาข้อมือพี่หน่อยครับว่ากี่โมงแล้วครับ
13:20
13:20 ผมขอเวลานะครับ 13:20 ผมขอเวลาผมขอพี่ทั้งหมด3ข้อตอนนี้พี่เดินเข้ามาหาโม ผมขออนุญาตผมไม่ได้สนใจแต่ผมกำลังจะบอกว่าอยู่ที่ดุลพินิจพี่ด้วยนะครับกับความรู้สึกเงยคอขึ้นครับ เมื่อกี้นะครับดัง จำได้ไหมฮะเมื่อกี้ดังครับหันหน้าครับ หันกลับไปครับพี่ พี่เกณนะพี่เกณนะผมขอ เวลานะครับตอนนั้นพี่ขับรถ106พี่จำ moment ตอนนี้มีเสียงลมได้ไหมครับวูวูวูจำได้ไหมครับผมขออนุญาต เอาความรู้สึกพี่ก่อนนะ เงียบไหมครับเงียบกว่าไปนะฮะจำได้ไหมครับตอนนี้พี่เปิด106แล้วพี่ขับไปแล้วพี่พยักหน้าแบบนี้หมวกคอนะครับจำได้ไหมครับผมขออนุญาตผมต้องจำเป็นจริงๆลูกค้ามันน้อยมากผมก็เลยขออนุญาตลูกค้ามาไลฟ์สดเพราะหมวกมันค่อนข้างที่จะแพงผมก็พยายามจะพูดเสียงดังให้พี่ได้รับรู้ว่าหมวกแน่นได้ยินเสียงมากกว่าหมวกหลวมนะครับใจเย็นนะครับถ้าเกิดผมทำอะไรล่วงเกินตะโกนเสียงดังได้เลยนะครับผมขออนุญาต หายใจแรงๆหน่อยครับ พูดฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ไม่ทราบได้ยินเสียงผมไหมครับ
ได้ยิน
แต่ว่าแต่รถต้องได้ยินนะครับ รบกวนเป่าลมให้สุดปอดเลยครับ ตั้งใจฟังครับว่าผมเคาะกี่ที กี่ทีครับ3ทีนะผมขออนุญาต ผมไม่ได้อะไรครับผมอยากให้พี่ใช้ความรู้สึกว่าไอ้สองที่ฟองน้ำจะยุบหรือเปล่านะผมขออนุญาตนะ พี่ว่าครับไม่ขึ้นนะ พี่ขับรถ ลงมาจากเขาใหญ่ ติดไฟแดง อาโม่ยังไม่ได้เปิดชิวนะพี่กำลังหายใจยังบีสเหมือนคนปกตินะผมขออนุญาตนะครับ พี่ไม่กระพริบตานะผมขออนุญาตนะฮะตัวนี้ผมขออนุญาตเป็นอัลฟา11ผมแถมไล่ฝ้าด้วยนะครับผมขออนุญาตยืนยันผมแถมให้ ตอนนี้ผมอยากให้พี่ทำ double ring ให้ผมดูหน่อยครับเข้า2ออก1ครับ ขออนุญาตมันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนจริงๆครับผมขออนุญาตหมวกใบนี้ไม่สามารถ ไปเชียงใหม่ได้นะครับผมขออนุญาต ใจเย็นครับเข้า2 1ล็อตแป๊กด้วยครับพี่ขออนุญาต
สั้นๆเลย
ใจเย็นแป๊บนึงนะครับผมขออนุญาต นี่สวยจริงนะของเข้าหลายรายการผมขออนุญาต เรามาเข้าเรื่องต่อผมขออนุญาตหมวกใบนี้สามารถติดบลูทูธได้พี่ต้องมา สามารถใส่บลูทูธได้พี่ก็ต้องอ้าปากคุยกับผมได้ ถูกต้องไหมครับผมขออนุญาตอย่าเพิ่งสติแตกการใส่หมวกนานก็เป็นประโยชน์พี่ต้องคิดว่าอีก2 อาทิตย์ฟองน้ำจะยุบหรือเปล่า ผมไม่สนใจพี่ใส่โม่งผมก็ใช้เวลาเป็นเครื่องตัดสินว่าพี่จะเอาไซส์อะไรแล้วผมเคารพการตัดสินใจของพี่เสมอพี่เข้าใจแต่ว่าบังเอิญไซส์พี่กับไซส์ผมมันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นในการใส่คือการจำลองเหตุการณ์จริงเวลาเราแดงเราจะไปไม่เอารีบร้อนจะให้ผมหยิบไซส์ L มันเป็นไปไม่ได้ผมขออนุญาตเพราะว่าไซส์ผมไม่ตรงเพราะผมเขียนตัวเลขตัวนี้ก่อนที่ผมจะทำขายแล้วถ้าเกิดผมไปกลับคำให้การเนี่ยโดยไม่ให้พี่รู้เนี่ยผมว่าถือว่าผมผิดนะ ตอนหาผมข้อแรกสัญญาผมได้ไหมว่าพี่จะไปเรียนขับรถ สัญญาผมนะผมขออนุญาตวิธีชะลอรถตามสไตล์ของพี่เมื่อเจอไฟแดงเห็นมาแต่ไกลควรทำยังไงครับ หล่อมากวิธีชะลอดีสุดทดเกียร์ต่ำกันเชนเกียร์ต่ำฉุกเฉินคือ engine brake ขับรถโซ่เชนเกียร์เป็นเรื่องใหญ่ไหมครับ ถ้ามาบอกว่ากำคลัตช์และเหยียบเบรกและผมบอกให้ไปเรียนถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นยืนยันนะเด็กรุ่นใหม่ถ้าคุณไม่เจาะไม่สักไม่หักและไม่มีคดีความวุฒิของเด็กทุกคนแค่ม.6 สามารถรับราชการได้ถูกต้องไหมครับพี่ ถ้าใส่เหล็กแค่ข้อเดียวคุณจะกลายเป็นD1 ประเภท2เป็นฮิปปี้ทั้งชีวิตถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นผมบอกยืนยันได้เลยพี่แค่วุฒิม.6 พี่ก็สอบติดข้าราชการได้ถูกต้องนะ เพราะฉะนั้นฝากเด็กๆน้องๆหน่อยนะครับอย่ารังแกตัวเองครับอย่ารังแกตัวเอง ข้อที่2ใจเย็นนะครับเมื่อกี้ที่ค้างไปผมถือว่ากำไรของพี่พี่เข้าใจไหมเดี๋ยวผมจะให้พี่ใส่ใบนี้อีกรอบหนึ่งแต่ว่าถึงผมเชียร์ใบนี้อยู่แล้วนะครับผมขออนุญาตเมื่อกี้ผมข้อกี่ทีครับ ถนน4เลนอยู่เลนขวาสุดความเร็ว80สายคาดขาดเตี้ยเลนขวาสุดความเร็ว80ที่เปลี่ยวควรทำยังไงครับ ครับ650คาร์ดน้ำมันหรือคาร์ดสายครับ คาร์ดสายครับขออนุญาตทำยังไงครับ
คู่
ไม่ทำ ถ้าพี่แตะเบรกหมายถึงพี่จะจอด ผมถือว่าถูกแต่ผมบอกว่าที่เปลี่ยว เพราะฉะนั้นเปิดคันเร่งและเบาคันเร่งจนรอบเครื่องมีช่องว่างสามารถตบเกียร์ลงได้ที่มันเปลี่ยวก็ไม่ต้องจอดก็พยุงกลับบ้านไปได้เลยครับพี่เพราะฉะนั้นรบกวนตั้งคานนิดนึง ถ้าพี่ปล่อยคานเร็ว650ตบเกียร์หนึ่งมีโอกาสยกล้อสูงเพราะฉะนั้นอย่าปรับตัวเข้าหารถ สามารถปรับให้เข้ากับมือพี่ได้ข้อสุดท้ายแล้วกันครับขับรถขึ้นสะพานที่สูงชันลงสะพานสูงชันด้วยความเร็ว80ยางหลังระเบิดด้วยความเร็ว80ตอนลงสะพานวิธีแก้ควรทำยังไงครับ ชะลอรถโดยวิธี change เกียร์ขออนุญาตนะครับจับหัวไหล่ผมนิดนึงครับ อันนี้อาจจะเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆผมขออนุญาตขึ้นสะพานสูงๆใช้เกียร์ต่ำลงสะพานด้วยความเร็ว80เต็มที่เกียร์2หรือเกียร์3ถ้าวินาทีนั้นพี่เลือกตบเกียร์โช้คหน้าอาจจะยุบตัวแล้ววู้มีโอกาสม้วนถ้าแตะเบรกล้อหน้าล็อกล้อหลังยังส่ายอยู่ผมว่าพลิกเพราะฉะนั้นสติสำคัญที่สุดจับแฮนด์ให้มั่นคงเมียที่ไม่ชนกับใครชะลอดียกคันเร่งให้หมดยกคันเร่งให้หมดแล้วรีบชิดไหลทางคำว่าไหลทางของผมขาเกิดจะมาช่วยหมดเลยแต่ผมจะไม่แตะเบรกหรือ change เกียร์นะหรือแต่เขาเรียกปล่อยไหล รถยางแตกแต่เบรก change เกียร์ไม่ได้นะครับหลักการเดียวกับรถเก๋งหรือเปล่าตอนนี้กี่โมงแล้วครับพี่
25 13 25
13:25
25
ผมขออนุญาตนะครับเลย2 นาทีแล้วนะครับผมขออนุญาตนะแกะ double ring ออกครับ
M ก็ได้เลยก็ได้พี่แต่ยังไงก็สวยกว่าเพราะว่า S แต่ว่าถ้าพี่เอา S ก็ได้เหมือนกันแต่สีแดงเมื่อกี้เอามาปิด
ฉีกสายครับฉีกแต่สายครับ ขออนุญาตนะฮะ
สีแดงเมื่อกี้หนูก็ปิดไว้เหมือนกัน
ใส่หมวกใบนี้ให้ผมดูอีกรอบนึงครับ
ได้ไหม
ตรงนี้เบาๆหน่อยครับพี่ ยกขึ้นยกลง
อ๋อดำเลยก็
สั้นนะครับขยับหน่อยฮะ
ก็ปิดได้
ขออนุญาตนะ
เมื่อกี้ S
ขยับนะฮะพี่คิดว่าสองที่ฟองน้ำจะยุบไหมครับพี่ ยุบดิฟองน้ำก็ต้องยุบดิ อันนี้ใส่สบายป่ะฮะแต่อันนี้107ไหวไหมครับพี่คิดว่า
เอาไปเนี่ย
ถอดเสยครับผมขออนุญาต
ไม่ใช่เดี๋ยว
ตอนนี้
เวลาถอดขากลับมันจะ
ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผมขออนุญาต
เปลี่ยนละ
พี่ครับขออนุญาตเชิญทางด้านนี้ครับ ขออนุญาตเชิญทางด้านนี้ครับขออนุญาตตากล้องหลบไปนิดนึงครับผมขออนุญาต มองหน้าผมตรงกระจกครับ ขออนุญาตเอาโม่งออกได้เลยครับ ผมขออนุญาตนั้นที่ผมจริงจังนะครับผมขออนุญาตถ้าเกิดผมหลอกตัวพี่เนี่ยผมขออนุญาต พาผมไปได้เลยครับหลอกผู้บริโภคผมขออนุญาต เอานิ้วมาจิ้มครับ หยิบมันขึ้นมาได้เลยครับพี่ พี่คิดว่าไซส์อะไรครับพี่
56
56.3 นะครับ ผมขออนุญาตนะฮะ ที่ผมต้องไลฟ์สด พี่มาบอก L
อืม
L คือ 60
60 59 60
พี่ get ใช่ไหมฮะ งานนี้ที่ผมไลฟ์สด ผมอยากให้รู้ว่าผมก็จริงจังกับพี่นะ ยิ่งบอกเป็นหมื่นผมก็ต้องทำอะฮะ พี่ต้องเลือกแล้วพี่จะเอาไซส์อะไรครับพี่ ยังไงผมขอฝากคลิปนี้นะครับ มีคนมากมายที่ไม่รู้เรื่องพวกนี้ยังไงก็อย่าลืมวัดศีรษะ ถ้าไม่เข้าใจไงแวะมาหาอาโมนะครับ ผมขออนุญาต ยังไงฝากหน่อยครับพี่ วันนี้วันพระใหญ่ หยุดสุรา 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 ยังไงพาครอบครัวไปทำบุญ enjoy นะครับสำหรับวันนี้วันหยุดนะครับสวัสดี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 